ก่อนอื่นนะคะฝากถึงนะคะลูกศิษย์นะคะที่เจอเคสแบบนี้นะคะ ทุกคนเคสแบบนี้นะคะ เคสแบบนี้มีรอยผ่าตัดนะคะ ทั้งใต้ราวนมเลยนะคะ แล้วก็ตรงปานนะคะ คือแผลผ่าตัดค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นนะครูหญิงจะบอกเลยนะคะว่าเจอแบบนี้นะคะ อายุหน้าอกเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นเอง ยังไม่ถึง 1 เดือนเต็มด้วยซ้ำฉะนั้นห้ามนวดนะคะ ห้ามให้หัตถการเป็นอันขาดนะคะ เพราะ 1 ดูได้เลยนะคะว่าแผลยังไม่แห้งแน่นอน สังเกตได้จากตรงรอบๆเห็นไหมคะ แผลยังไม่แห้ง กดเข้าไปจับเข้าไปนะคะ คนไข้นะคะยังเจ็บอยู่ ฉะนั้นห้ามนวด 2นะคะ ในกรณีแบบนี้ต้องให้นะคะ คนไข้นะคะกลับไปพบกับคุณหมอท่านเดิมที่ผ่าตัดมาก่อนนะคะว่า การผ่าตัดเกิดอะไรขึ้นทำไมแผลผ่าตัดถึงเยอะขนาดนี้นะคะ มันต้องมีอะไรแบบ something หรืออะไรแบบอื่นๆนะ ฉะนั้นถ้าเป็นลูกศิษย์นะคะของครูหญิงที่เจอเคสแบบนี้บอกเลยเลยไม่นวดค่ะ เราห้ามนวดเด็ดขาดนะคะ ให้กลับไปพบคุณหมอก่อนนะคะ ให้แผลแห้ง ให้ยกแขนแล้วไม่เจ็บ ให้กดไปตรงไหนก็ไม่เจ็บ และให้ผ่าน เขาเรียกว่าผ่านการคุยกับคุณหมอที่ผ่าตัดมาก่อน ให้ชัดเจนถึงมาถึงมือเราได้นะคะ ทุกคนอันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ